โดยที่โทชิงินะครับก็มีการจัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครับเนื่องในวันพระณสวนโคเคียแดง ซึ่งทุกท่านก็ร่วมกันปลูกนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ต่างเฝ้ารอคอยที่จะได้มาร่วมกันตักบาตรสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ร่วมกัน โดยกิจกรรมภายในงานครับทุกท่านก็ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนะครับกล่าวคำอาราธนาศีล 5 กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์พิมลฟุคุดะกัลยาณมิตรกมลทิพย์วตานาเบ้นะครับนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ก็ร่วมกันรับพรพระเป็นภาษาบาลีกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาแล้วก็ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วย ท่ามกลางต้นโคเคียแดงนะครับที่สวยสดงดงามของวัดพระธรรมกายโทชิงินะครับมีความสวยสดงดงามที่จะทำให้ทุกท่านนั้นกายสบายใจสบาย เมื่อกายสบายใจสบายดีแล้วครับทุกท่านก็ร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญของผู้มีบุญในวัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่นครับ